สวัสดีครับนักเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ พบกับวิชาพลศึกษานะครับของประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับในเรื่องของการเล่นกีฬาเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะครับ เรายังอยู่กันในหัวข้อกีฬาสากลประเภทบุคคลนะครับ คือกรีฑาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณครูได้อธิบายกรีฑาประเภทลู่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้เล็กน้อยนะครับ กรีฑาประเภทลู่นะครับ คือการแข่งขันกรีฑาที่วิ่งแข่งขันกันบนลู่วิ่งนะครับ ซึ่งจะมีกติกาการตัดสินผลแพ้ชนะด้วยเวลาและความเร็วนะครับ กรีฑาประเภทลู่นะครับ จะแบ่งระยะได้ออกเป็นการวิ่งระยะสั้น การวิ่งระยะกลาง และการวิ่งระยะไกลนะครับ และอีกหนึ่งรายการคือการวิ่งข้ามรั้วนะครับ ประเภทนี้เป็นประเภทลู่ทั้งหมดนะครับ ใช้เวลาความเร็วเป็นตัวตัดสินผลแพ้ชนะนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนและอธิบายเกี่ยวกับกรีฑาประเภทลาน ประเภทถนน และประเภทเดินนะครับเรามาดูกรีฑาประเภทลานกันก่อนนะครับ กรีฑาประเภทลานนะครับ คือการแข่งขันกรีฑาบนลานกว้างนะครับ ตัดสินผลแพ้ชนะด้วยระยะทางและความสูงความไกลนะครับ ไม่มีความเร็วและเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีการแข่งขันที่เป็นกีฬาสากลที่จัดถูกแข่งขันเป็นสากลนะครับ ก็จะมีกระโดดไกล กระโดดสูง กระโดดค้ำเขย่งก้าวกระโดด ทุ่มน้ำหนัก ขว้างจักร พุ่งแหลน และขว้างค้อนนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าการแข่งขันประเภทลานนะครับ จะเป็นการแข่งขันที่วัดผลแพ้ชนะด้วยระยะทางทั้งหมดนะครับ ว่าใครทำได้สูงกว่า ใครทำได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็จัดอันดับผลแพ้ชนะนะครับ ไม่ได้มีความเร็วหรือเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ กีฬาต่อไปนะครับเป็นกีฬาประเภทถนนนะครับ คือการแข่งขันวิ่งบนถนนนะครับ การแข่งขันรายการวิ่งบนถนนนี้นะครับ จุดเริ่มและเส้นชัย อาจจะอยู่ในสนามกีฬาก็ได้นะครับ แต่ว่าการแข่งขันหลักๆ จะต้องอยู่บนถนนนะครับ การแข่งขันกรีฑาประเภทถนนระดับสากลนะครับ จะถูกแบ่งออกทั้งหมดเป็น 4 5 ระยะนะครับ ก็คือ 15 กิโล 20 กิโล 25 กิโล 30 กิโล และการวิ่ง 42.195 กิโล คือการวิ่งมาราธอนนะครับ อันนี้เป็นระยะทางการแข่งขันการวิ่งถนนของกีฬาสากลนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับนักเรียนจะเห็นกิจกรรมต่างๆ ที่เขาจัดแข่งขันวิ่งกันนะครับ ในรายการต่างๆนะครับ ก็จะมีวิ่ง 5 กิโล 10 กิโล 21 กิโล และก็วิ่งมาราธอนนะครับ คือ 42.195 กิโลนะครับ อย่างเช่นการวิ่ง 5 กิโลก็เป็นการวิ่งฟันรันนะครับ วิ่ง 10 กิโลก็เป็นมินิมาราธอน 21 โลนะครับ คือฮาล์ฟมาราธอนคือครึ่งหนึ่งของมาราธอนนะครับ แล้วก็มาราธอนคือ 42.195 นะครับ ส่วนกรีฑาประเภทเดินนะครับ เป็นการแข่งขันเดินนะครับ ซึ่งจะมีกติกาอยู่ก็คือ การแข่งขันเดินนักกีฬานะครับ จะต้องก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ให้สัมผัสพื้นตลอดนะครับ การก้าวเท้านะครับจะต้องไม่ทำให้การสัมผัสพื้นนั้นขาดช่วงไปนะครับ อย่างเช่น ก่อนที่เราจะยกเท้าด้านหลังนะครับ เท้าด้านหน้าจะต้องสัมผัสพื้นแล้วนะครับ สลับไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นการวิ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าการวิ่งเท้ามันจะลอยขึ้นจากพื้นนะครับ แต่กติกาการแข่งขันเดินนะครับ เดินทนนะครับ เท้าจะต้องสัมผัสพื้นห้ามขาดช่วงนะครับ ก่อนที่เท้าด้านหลังจะยกขึ้น เท้าด้านหน้าจะต้องสัมผัสพื้นแล้วนะครับ นักเรียนลองไปหาข้อมูลหรือ search ใน YouTube ดูคลิปวิดีโอในการแข่งขันเดินทนดูก็ได้นะครับ รูปแบบท่าทางมันจะไม่เหมือนกับการวิ่งนะครับ สัปดาห์นี้นะครับคุณครูก็จะมาอธิบายทั้ง 3 อย่างนะครับ ก็คือ ประเภทลาน ประเภทถนน และประเภทเดินนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ คุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีก 2 ประเภทของกรีฑานะครับ คือประเภทวิ่งข้ามทุ่งนะครับ แล้วก็ประเภทรวมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในสัปดาห์หน้าต่อนะครับว่าอีก 2 ประเภทของกรีฑานั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในสัปดาห์นี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ